กราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสายตกสายหมึกสายนวดสายเหยื่อสดเหยื่อปลอมทุกๆท่านนะครับ เจอกับผมอีกแล้วครับกับท็อปนะครับกับช่อง Top Story Fishing นะครับวันนี้ผม ก็จะไปที่เขาตะเกียบนะครับดี ไต่แจ้งมาว่าช่วงนี้น้ำนิ่งดีนะครับหมึกเข้าค่อนข้างดีนะครับก็จะไปลองอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เตรียมตัวเดินทางตั้งแต่เที่ยงเลยนะครับ ก็พร้อมที่จะเดินทางแล้ว เราก็จะต้องใช้เวลาเดินทางเพื่อเวลาสักสามชั่วโมงนะครับจากกรุงเทพนะครับเพื่อซื้อของซื้ออะไรก็ส่วนเรื่องการเดินทางรายละเอียดอะไรเงี้ยครับผมก็จะเพิ่มเติมให้ในคลิปต่อไปนะครับค่าใช้จ่ายเรื่องค่าลงเรือค่า ตกทริปตกหมึกตกปลานะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมจะลงให้ในคลิปนะครับ ก็ยังไงก็ฝากรับชมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ไปกันเลยครับผมเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเขาตะเกียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ หลังผมนี่ครับ กับสมาชิกอีกชุดเดิมนะครับรวมห้าคนวันนี้นะครับ ที่เดิมนะครับ ท่าเรือเฟอร์รี่ครับผมทางลงมานะครับ จากที่ต้นคลิปเลยนะครับเลี้ยวซ้ายตรงท็อปนะครับ เข้ามา บริเวณนี้ครับเราก็จะจอดเรือกันที่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะรอเรือมารับบริเวณนี้นะครับ ก็คือปากอ่าว นี่ครับเขาตะเกียบ ก็ค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับติดตามรับชมนะครับ มาแล้วครับผมเรือเรามาแล้ว ไตพัดเจ้าเก่า นี่นะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปดนะครับ เห็นไหมครับ แคปไว้ได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับลำนี้นะครับไตพัดนะครับ เทียบท่าแล้วนะครับ ไปครับคุณผู้ชม ออกเดินทางได้เดินทางแล้วครับ เราออกจากฝั่งกันแล้วนะครับตอนนี้ บรรยากาศ บรรยากาศนะครับวันนี้
แต่เนี่ยสั้นมันก็ตกหมึกดี เหรอย กง่าย โอเครู้เรื่อง อันนี้คันเนี่ยตกเออัดเออัดอัด
เราออกจากฝั่งกันแล้วนะครับตอนนี้ บรรยากาศ บรรยากาศนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็เริ่มเดินทางกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ลองฝึกตัวเอง
นี่ครับ
ถ้าไม่เมาเราก็
เราก็ออกหมายกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะไปจอง กองแรกนะครับเพื่อเข้ากองแรก เราก็ต้องไป ให้ถึงหมายก่อนมืดนะครับเพราะว่าเราจะไปจองกองก่อนนะครับ ก็เดินทางกันเลยนะครับ นี่ก็ไปกันเรื่อยๆนะครับนะครับกับบรรยากาศวันนี้คลื่นลมก็ค่อนข้างสวยนะครับ วันนี้ลม ค่อนข้างจะเบานิดนึงนะครับคลื่นก็ไม่สูงมากนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่า สถานการณ์หมึกจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม โอเคไปลุยกันครับผม นี่นะครับหมายแรกของเรานะครับวันนี้ อยู่หน้าหาดเลยนะครับไม่ได้ไปไหนไกล โอ้โห
คุณป๊อปเปิดไฟข้างหลัง
นี่ตาย นี่ครับคุณผู้ชม
โอ้ย บิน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 
หมึกตัวแรกของเรานะครับขึ้นมาแล้ว
เอาหลายตัวนะไม่เอาตัวเดียวตัวสุดท้ายนะ
เฮ้ ยป๊อป เนี่ย
หมึกตัวแรกขึ้นมาแล้วนะครับ
เอาปากเล็กลงห้องแล้วอ่ะ
กองแรกเรานะครับ
ไปได้แล้วอ่ะ
พี่ใต้ดี
เอาเหรอ
อ่ามันจ้องอยู่นานแล้วมันจ้องเราอยู่นานแล้ว
ได้ไหมเปิดไฟข้างหลังครับ เห็นนะครับ
แหม
กำลังจะเปิดไฟพอดี
ข้างหน้าข้างๆได้ข้างหลังร้องเปิดไฟแล้วเว้ย
ข้างล่างร้องร้องหาหมึกแล้วครับ เฮ้ยมันกินสเต็ปเดียวจริงเหรอ
จริงเต็บเดียว กินหน้าดินด้วยเบาๆก็พอ
ใช่วะ
นั่นน่ะถามดิถามดิ
มีตัวเดียวนี่นะ
เอ้ยมันเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่มีตัวใหญ่ขยับเข้า
เป็นไปไม่ได้ที่มีตัวเดียว เชื้อมีเชื้อมี
แต่ถ้าอยากไปแล้วคนนึงจะมาเทียบแทนไหม
เหลือเลย
มีใครหรือพวกเรือประมงไม่กล้ามาแล้วมันใกล้กันเกินเราเข้าเราก็เข้าไปได้
เขามีเรือคายับไปด้วยนะ
เออทุกเรือเลยวันนี้พี่ ขอบอก
วันนี้เรือเยอะมากนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ
เรือเรือทัวร์เปิดไปก็
นี่ครับ
วิ่งมามันมีเรือมันจอดอยู่
เจ็ดเป็นออกมาช้าเหรอ
เออ
ไม่ใช่มันอืมอันนั้นต้องทุบอันนั้นก็ถูก
ใช่ ใช่ทุบดิทุบ ทุบตะพัด
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็เข้าใจเย็น
เหลี่ยมนู้นมันดีกว่าไงเหลี่ยมสวยไง เหลี่ยมน้ำเบา แต่วันนี้ยังไม่เห็นลูกปลานั่นมาเล่นเลย
เรา
<laughs> วันนั้นด่าทะเลาะกับลูกปลา <laughs> ลูกปลาอะไรไม่รู้แม่งก็มาเล่นไฟก็งั่งงงั่ง ทะเลาะกับลูกปลา ก็น้ำมันก็ขุ่นนะเนี่ย
มาครับอุ้ยอุ้ย
เริ่มโตแล้ว
ตัวเนี้ยนะมันไม่ได้ได้ว่าฝีมือหรอกจริงๆเมื่อกี้เมื่อกี้มันจับตัวนู้นอยู่แล้วไอ้คันนี้มันติดเอง
เขาเขาปักไว้เขาจงใจจะปักไว้
<laughs> เอาหันมาโชว์หน่อยดิ โอ้ไม่โชว์นะก็
โอ้เดี๋ยวมันดีดใส่หน้า
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยไอ้คนนึงไม่ตกปักไว้พอนะ
ไม่รู้หนูปักไว้อะ
มาแล้วครับเรียบร้อยครับตัวที่สองของผู้สาวขี้เมา
ดึงจุจะจุจะเลย
นั่นน่ะ
นั่นน่ะ
คนเดียวสองแต้มนะ
อ่าดึงจุจะจุจะเอ้ย
นี่ครับคุณผู้ชม หมึกน้อยของผม <laughs> ตัวแรกครับ มาแล้วครับคุณผู้ชม มาแล้วครับ
อาไปช่วยวะ
โอ้โหเกี่ยวข้างด้วย
ยกมาทางกล้องหน่อยดิ
เป็นไงเกี่ยวข้างด้วย
ว้าหนูขอช็อต
ยกมาเลย
ใครใครใคร
หนึ่งดิ ว้ายตายแล้ว
ใครลิน
โอเค
พื้นตัวใหญ่อยู่นี่เนี่ย
นี่ครับน้าป๊อปเรากดหมึกกระดองมาครับผม เรียบร้อย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวได้คำสั่งนะ นี่มีตัวร้ายเดี๋ยว
อะไรวะมีกระดองเข้าด้วยเว้ย
ผมเมื่อคืนตัวใหญ่อยู่นี้
<laughs> น่เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มาเดี๋ยวมา
อดแน่นเลยเว้ย
ตามพ่อมึงมาเลย
แน่นเลย
อืม
ให้มันไปตามพ่อมา
หมูหมึกใหญ่เลยนะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับหมึกเข้านะครับวุ่นวายนะครับตอนนี้
ยิงปืนเลย
ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน
ว่าแล้วมันเล่นโยหนูไม่ไม่มีน้ำหนักเลย
นี่ครับคุณผู้ชมหมึกว่ายเต็มเลยนะครับ
เกี่ยวเลยพี่แอมเอ้ย
เดี๋ยวก็พันกันเองสวย
นี่ไงโอ้บอกให้เกี่ยวเลย
ไม่ใช่หอพันมันจับค่อยๆค่อยๆอาบขึ้นมา ถอยหลังหน่อยถอยหลัง
มือว่ะโอ้โหผมไม่เคย
ถอยหลังไปหน่อย
นะหมึกลอยอะจริงๆหมึกใหญ่ด้วย
โอเคครับนี่ครับคุณผู้ชม
โอ้โหนี่ นี่
โดนแล้วครับ
ไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกเดียวขอดวงเดียว
ไม่ขาดหรอกถ้าหรอ
วันนี้มาแรงเลยอันนี้มา
โดนครับทางนู้นก็โดนนะครับ
ของตายปักเอาไว้
ทางนู้นก็โดนอีกนะครับ หนึ่งตัวครับอุ้ยนี่ครับพี่ป๊อป พี่ป๊อปโดนครับอืม
โอ้ยทำไมมันเป็นไซส์ของหนู
พี่ป๊อปโดนแล้วครับผม
น่าจะบึก
เริ่มเข้านะครับ
น้าเกลืออยู่แถวไหนอะนะ
เจอช็อตเป็นแถวนะครับตอนนี้สายหมึกช็อตนะครับ
เดี๋ยวก็มามันใหญ่
ใช่ หมึกใหญ่เห็นหลายตัวอยู่นะมันวิ่งเป็นฝูงเลยนะ นี่ครับผมมาอีกแล้วนะครับ
เอาใส่นี่เลยนะ
นี่นี่นี่อันนี้เดี๋ยวมันคลายดี
ไปนี่นะ มา
อืมอืมอืม จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
นี่ครับ ขึ้นไม่หยุดเลยนะครับ
ใสๆจากทะเล
เราปักอย่างเดียวเลยครับ
วันนี้หมานแล้วครับ
อาพี่บนนี้แล้วแบบนี้หน่อยจ้ะ
นี่ครับ ฝีมือนะครับนี่ครับผู้สาว ครับเมนูประจำเรือก็มานะครับ
กระเป๋าอ้วนอยู่ไหนอยู่นี่เนาะ โอ้ไม่ต้อง
หมึกน้ำดำครับผม
แล้วปิด
กินไม่หยุดครับทางนี้ก็กินไม่หยุดนะครับรอบดึก เก็บแล้วเก็บอีกครับหมึกเต็มลำเรือแล้วนะครับตอนนี้คุณผู้ชม
เข็มแล้ว
นี่ครับ
อ่าหมึกเหยื่อ
เหยื่ออ๋อไปเหยื่อตกปลา
หมึกน้ำดำนะครับ
ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ตัวกำลังกินเลยอะ
เอา
อืมอร่อยมาก
ว่าตัวกำลังกิน
เอาถุงว่าเหลือถ้วยใหญ่หนูเก็บไว้ก่อน
รอลาบรอลาบลาบ
กินแบบชิว
นี่ครับ
บอกว่า
สดๆบนเรือนะ อื้อหือ สดชื่น
ไม่ยื้อลูกเหยื่อนะ ตัว
นี่ครับไต่เราก็บริการอีกแล้วนะครับ
นานๆไอ้ เอา
มีคนหล่นน้ำไปอีกแล้ว ไต่บอกกูไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้
เห็นหมึกไม่ได้อะ เออ
อันนี้ไต่
มีมีแอลกอฮอล์
ไต่จะนำเสนออะไรอีกครับเนี่ย
ไม่
ลาบเหรอ
เดี๋ยวอ๋อเอาเมนูต่อไป
อ่าเมนูต่อไปอะไรครับไต่
ลาบครับลาบ
ลาบนะเดี๋ยวไต่จะจัดลาบให้สวยๆนะครับ
ลาบปลาหมึก รอแป๊บหนึ่ง
หลุดไปหลายตัว
โอเคครับผม อ้าวนี่ไปทำอะไรมาเนี่ย
เอาลูกเหยื่อให้เขา
ตกเนาะ
อ๋อหาลูกเหยื่อนะครับ
เออ
ต้มต้มจิ้มน้ำจิ้มมัน
หลุดไปหลายตัว
อืมขึ้นใหม่แล้วครับ
เนี่ยกินดิบเลยตัวนี้
ขึ้นมาอีกแล้ว
หืมใหญ่วะ
อ่าอ่ากินดิบไปเลยใครบอก
เออซาซิมิ
โอ้ย
อะไรวะนี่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 ตัวนี้ ตัวนี้วะ
ใครจะไปกิน
สักสิบ
สวัสดีครับ
หนวดเดียวนะฮะ
ยิงนวด
นี่ดูนะครับฝีมือมากติดมานิดเดียวครับ
ผู้สาวเราวันนี้ทำผลงานน่ากลัวมากคนนี้
มันแน่นอนอยู่แล้ว
สมกับที่มันคุยนักด้วยวินา <laughs> ยกอยู่คนเดียวนะ
อ่าไม่ต้องโยกด้วยให้เหนื่อยเราปักรอเลย ทางของใต้คือคนขี้เกียจเขาจะทำได้นะคะแบบนี้ต้องคนขี้เกียจเท่านั้น คนขยันเขาไม่ได้หรอกแบบนี้ ต้องขี้เกียจเท่านั้น
เราก็โดน
แน่นั่น
นี่ครับอ่าน
โอ้ใหญ่เหมือนกันนะน่าวิ่ง
อ่านไม่ได้ใหญ่นะครับ
วิ่งตามอ่ะ
อืม
มันโกมันโก
นี่ครับนภัสเราโดนอีกแล้วครับ
ซาซิมิได้
หนูเลน
ตรงนี้
ช้าๆปล่อยให้ตกดินเลยนะปล่อยให้นอนดินเลยแล้วยกช้าๆ
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชม ขึ้นเรื่อยๆนะ
ยกแล้วกระตุกปล่อยให้มันลงไปถึงพื้นนี่
นี่
แล้วก็ทิ้ง
เป็นไง
โย
พอได้พอได้แล้ว
ยิงเลย
พอได้แล้วเริ่มมีเสียง
ย้อนย้อน
เฮ้ยหลายตัวแล้ว
กินไม่หยุดนะครับ
โอเคนะดิลิน
นะ เออนภัสนะครับ ส่งเข้าประกวดครับ
นี่ลูกกระติดอยู่นี่
สะบัดสะบัดลงมาดิ
โอ้ยร่วงไปแล้ว
มา มามามาเอาลงมาตรงนี้ เอามาลงมา
ตรงนั้นตัวนึง
ร่วงไปแล้ว
เก็บลูกเหยื่อกันนะครับตอนนี้ มาตรงนี้
อุ้ยนี่ตัวนี้เต็มไป
วุ่นวายคนอื่นหนูก็อยากให้แม่จะได้เดิน อยากถอดรองเท้าหัวมึงไง
เก็บลูกเหยื่อกันนะครับ
หัวมึงไง จะใครล่ะ
เอา
น้ำน่าจะไม่แดง
เมนูมาแล้ว
ต้องรอดูว่าฝนจะชุกแค่ไหนแล้วจะได้ปล่อยเหยื่อหรือเปล่า
ใหญ่อะ
อุ้ยเหี้ย เบลอเลยแต่ว่า
ยาวเป็นคืบ
โอ้ย
ผิดหวังที่ไหนเลยอ่ะ
เนี่ยใหญ่จริงครับตัวเนี้ย
ยักษ์เลย
เนี่ย ให้ดูความสด มากับไต่เนี่ยเราจะกินสดๆบนเรือแบบนี้นะครับ
ลงไม่กินน้ำหนูเลยหนูจะกินช็อต
ไม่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 หนูจะไปตกต่อ
เออ
ได้แล้วหนึ่งตัวโอ้คนก็ได้กันเป็นฝูง
มีมันมีมันถุงเบลอเลย
อืมฝูงใหญ่
ตอนนี้ก็ทำการย้ายหมายนะครับคุณผู้ชม ตกปลาครับ
อุ้ยหมึกเต็มเลยพี่ท็อป
ออกมาหมายนอกนะครับ มาเฝ้ากอง
ตกไฟ
ออกมาเฝ้ากองกันนะครับ
ไฟข้างเรือเนี่ยเหรอ
ตอนนี้ก็ เที่ยงคืนนะครับ ออกมาตกปลากัน
มันไป
ก็สวัสดีคุณผู้ชมยามเช้านะครับ ก็
ไม่ใช่นะแต่พามันไกลเกินอ่ะ
หลังจากเผลอหลับ ไปนะครับ ก็
แล้วนะเองก็ยังไม่มั่นใจเลยว่า
สลบไปทั้งคืนเลยนะครับว่าไม่ได้มีผลงานเท่าไหร่เมื่อคืนครับ ก็ตื่นมาก็มีคน
ตัวนะเองนะยังไม่มั่นใจเรื่องลมเลย
ตกปลาได้ปลากันเยอะอยู่นะครับนี่ครับบริเวณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปตกปลากันนะครับ ต่อ
แต่ก็ว่าน้ายังไม่มั่นใจในตัวเองเลยว่าขึ้นแรง
สักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวไป รอดูผลงานตกปลากันนะครับ โอเค
พน้าบอกอุ้ยตาย
เจอกันครับ
โอ้โห นอน
อีดอกนอนก็ไม่ได้ไงก็ไม่รู้ ผัวกูนอนขด
ช่วงเช้านะครับครับ ย้ายกองนะครับ เข้ากองปลานะครับผม เดินทาง
ตายกินก็ได้
จากหาดนะครับ ย้ายหมายนะครับ เข้ากอง ก็ปลาที่เราได้ นี่ครับกองแรกนะครับ แล้วย้ายนะครับ พอเราเข้ากองแล้วนะครับ ก็จะขยับเรือให้เข้า ให้ปล่อยเรือให้ตามกองนะครับ เพื่อให้เราหย่อนเข้ากองได้นะครับ ตอนนี้กำลังหมุนเรืออยู่ครับ นี่นะครับ กำลังไต่กำลังหมุนเลยนะครับ นี่ครับปล่อยไปแล้วครับ ปล่อยไปแล้วครับผม นี่เราทิ้งสมอแล้วนะครับ
อ้าวเด็กปล่อยสมอสมอไม่หมุน
นี่ครับป๊อปป๊อปแล้วครับ น้องปลานะครับสวยๆ ก็ต้องปิดคลิปกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ขึ้นจากเรือแล้วนะครับ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับได้น้อยบ้างได้เยอะบ้างนะครับแต่ละทริปไม่เท่ากันนะครับ แต่ทริปนี้ก็ได้พอได้สนุกกันนะครับผม
นี่นี่แมว
เคยอันเคยตัวนี้ไม่นะชุดนั้นได้ สามโลกว่าเคย
เอาให้ตรวจ เออใส่ไปเลยท่านนะ
โอ้ยนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ฝีมือใครเนี่ย นี่ครับหนุ่มรูปหล่อมาอีกแล้วพี่พัด
ไม่เอาจบไม่เอา
ไม่ได้เอาตัวใหญ่นะ
ปลาไข่หรือเปล่าไม่รู้
เขาใหญ่เออเขาใหญ่อะ
ไปโดนที่นู่นอะไรนะของของแอนยิบตรงนั้นตรงพี่ป๊อป
นี่มัน
ให้ไทยถุงไม่ได้เปล่า
ไม่ถ่ายแล้ว
ไหนละ ไม่เป็นไรเป็นถัง อะไรภาพเลยครับ
ก็เดินทางกลับกันแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ครับผม เรือครับ โอเคครับผมต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ